สวัสดีสวัสดีพรมินี่น้องทุกทคนที่นี้ตอนับคบาวสุกแคมปิ้งมาสุพคนดินดีครับเป็นแคมปิ้งในบ้านนี้นะมาแคมป์แคมปิ้งรูายไกด์เอที่พามะสวัสดีครับโตอะไรพี่เ้ยเฮ้ยเฮ้อเไ้เฮ้ยมฮ้เฮ้ยเ้ยเเ้ย้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้้ย้เเป้้ย้้องย้้้เ้เ่้ อะไรทีสาสียอยองยองพ้นของื้นาคงคงเ่ากพื่อสีหนุ่มขัดนะาบา เป็นกับโบกใครยืมของกูไปกับซักถูกกูแพ่อีกที้าสคยเดียวไมสามเถื่อนึงสาเถื่อนทั้งสองเถื่อนทังนี้เนาะแนเถื่อนพีอ่ะตดตัดมต่ะ็ัดีเนาะเ็อื่นเนาะตะโกนตนนะหายเว้ยไอ้ออเรอย่สบุรุษหน่ออย่านอนข้างนอ บากว่าเอเอแล้วอยากเป็นสุภาพัุอยากนอนขังนอนสุดสายมากกับมุนครับคือเก้าหัวมาณบอจะแจกใน่หรอพูดยังหะไปอ้มอะไรใส่งานโดน

Tít đi, dẫn tít cho này Cảm ơn các bạn lại <laughs> những video

ัักกกกรระะดดคืออะไรจระกัดจกจับซอยแล้วนี่ตี๋อย่ามันิีงนะค่ะ そうすわいうの。 fez o gás tá vai. Que aí. Uap sopa de cabelo.

ตอนนี้เวลากระเริบคำลงเลยน้องพี่น้องมือนี้เขามาบอหูจักกันกับไรเนาะมาทริปขนแปลกหนาพากันมาแคมป์ปิ้งคุณหนีซื้อจังไรนี่นะฮะว่าอยากได้แฟนเมกาไม่ได้ผู้ว่าเมกาเขาโสดเขามากไรเขามากคุยยิ่งแบบว่าอออืโมเ้ไกน าาเขามาคุยยิ่งแบบตาลิวตาแล้วหนะเพราเขามาคุยยิ่งแบบตาลิวหนะะยากลินมุกแล้วขอได้ตีละเอาม้มั้ยม,ม,ม,มอันอ่าผู้บ่าวอเมริกาเขากมักมาคุยยิ่งตาลิวแล้วก็อันปากเบีออ้ยวนอยนึง บรรยากาศนะพี่องแม่อันบสุกทอซงี่จะนบอร้ามกน่มการโอ้ของเล่าที่บอกโอ้ขออยุดพูดยืดไปแม่ซื้อห้านเดียวกันบอกน่งายมสาวมีกาแฟอกวะนีน่ยามสาวนี่นะ้พี่น้องทุกคน มามีแต่ครูสาวเนะาเนะที่นี่ข้าเจ้ากับพระท่านได้เปิดเราคุยเนาะบอนแคมปิ้งนะข้าเจ้ากําลังอันสีเฮ็ดเนาะเป็นบอนแคมปิ้งกําลังเฮ็ดห,อห้องหนาเฮ็ดปะออื่นนี่เข้ากับจีได้ใส่ห้องหนาผัวได้ธรรมาตาผัวได้กลุ่มได้กูบุตแต่จีเป็นอนะ่ะคนไทยนะเนาะข้าเจ้ามาสามัมปทานคนไทยกับคนลาวบ่อนนี่นะจะไปก็ต้อง ข้างนี้ก็เป็นโอ้นองอาน่สินองอาเปซะเชอะเริ่มสนิดกันเนาะมาสวิทนี่บ่วกันเลบวคนหนแจยานมาอีนงบ่เห็ดใไม่กินเลยมาเห็ดที่ทีมงานอันนี้ไกเอเนาะนมาพากันมาหลายคนเิมทีมงานบ่าวสุกัมีหนงหนองตุป้าได้หัวดอกมินผ่าเจ้าค่ะไกดเนี้ยแ่นสุ เอ้า Thank you Thank you หนูซื้อไว้อยากบอกแต่ภาษาอังกฤษเนาะเดียวนี่เนาะสงสัยอยากได้แค่นี่นะเอาเด้อเอาเด้อเอาเด้อผู้บ่าเมกาผู้ใดเบิ่งอยู่ก็เอาเด้อมารคนใดก็ติดต่อได้ขนอยมไอยเ็ดกันเด้เ็ดกกินเเ่งด้ออันนี้สาวสมใช่กไม้้เดออันนี้สาวยังนี่การสาวยังก็ถามเออก็ถามมาสาวเนี่ย สาวุกตาสาวสุมสาวยังคนอ่ะนะสองคนนะสาวเซกับสาวแฮปปี yeah, ้แนนบอกเนี่ยแนเนาะผู้ใดสนใจก็ทักมาเด้ผู้บ่าวม่กากันเลยเฟซบุ๊กขึ้นเนี่ยเฟซบุ๊กขึ้นพอมอเสียขึ้นให้เรือก็รลยเรือก็คือพักในตลาดนี่เชียอก็สิเขียนไหนงนงามง บรรยากาศกำลังคั่มเนาะเออสิกว่าไปเบิ่งคลิปแต่ว่าจะอันนั้นอีน้อยว่าียะงานเนอวบอสสองเห็นบ้างซื้อบอาซื้อันนี้โมโหเลยอันนี้บ่อนเองนะอันนี้เพิ่นโอ้บาร์บีคิวเนาะเมนูอาหารบาร์บีคิวอันนี้ซิกเก้นคิวซิกเก้นคิวอันนี้ลูกเสียนคิวตอกคิวตอกคิอันนั้นเด้นในมือเด้นในมือเด้ สกิไรกิวอะเนันนีข้าเหนีกิว้ยวกิวอันนี้ภาษไนมาะแล้วนี่ยังวากันซ้ำน umm> ี um ่แล oh, so ้วเนาะเด็กๆมากนี่คือส yeah, MM ิได้ยุคคือเราเราบบภาษาอังกฤษเป็นคือบบรานใช่หมวอขาวนะไอซุกไอซุกเป็นอันดึแลนี่ัยเวลคัมมอนี้ มันอ่านจะไดีไอสุกโยเวลข้ามกปันน่ะไปเฮี่ยนภาษาอังกฤษเบิร์เทิมหนึ่งสื่อเฮียนอยู่นั้นนะศาสตร์ผู้ใดบอวอีดีเลยอ่ะแมนบอว่รมันกิ้งๆแบบบ้านไก่เฮื่อนกันฐานะเฮื่อนไก่กันนี่ฮักแพงกันแต่เป็นหนองเป็นนุ่มกัน แมนเบิดเบิดเฮื่อนติดกันเบิดเบิดี่คนนั่นแหละเพื่อนข่างกันแมนเออแม่น้ำกันลินน้ำกันมแต่ตนอยภาษายี่น้ามันมาอาบน้ำป้าอดเดิร์ลพันแบบอดเดรเฮ้ฮอนด็อกคิวเฮียฮอนด็อกฟอล์ฟอล์ลิง ล่งคลิปนี้ไปพวกนี้ได้ผพวฝรพ่ังเบิดตมิตรคนบบบภาษาอังกฤษเป็นๆบอคนเบิ่งขคอยเข้าใจกับเมร์แมนฝรั่งเหรอคนเล่าไปอยู่อันนั้นเออเขาจะก็บเล่าออยู่นี่บ่าอะไรเจอน่งม่เห้าขอเเอเล่าแล้วจะใช้ได้เพรวแบบนี้นะจ้า ผัดศรีพะพยาปอกๆกี่หุ่นเหรอยังก็ตั้มมะฮุ่งถ้าตั้มมะฮุ่งเนี่ยอะไรเนี่ยนะเขาตั้มเนี่ยอะไม่ใส่แล้วไม่ใส่แล้วเออบอบโแมนแล้วโนแมนโนแมนตั้มมะฮุ่งแล้วบอยังคือต่อใกล้ปากเนี่ยนะ

อากาศวินเป็นวินวินน,น้ำน,น้องเทือมวอเตอร์ฟอล์เวดีไกลไกลแห่ง้เวดีไกลเวดีไกลเออไกเอเอ้ยพระแต่เบากันไปกันมานิแล้วเาบาเบาล่าออจักเถือนี่เด้กไก่พวะรลางแห่งรว่าเืภาษาอังกฤษ เวรีไก you know, ่เวรไก่อยู่แล้ววะดาดน้องเทียมนีเวริไก่ไก่มากเอาซะเอาซะอันนี้กินนเดียว้ีไ่เบิดยัง ีเด้อสนกตอนนี้เด็กมาแล้วพี่น้องหมดเวลาที่จะต้องใส่เสื้อคนอนแล้วเนาะพี่าตอนนี้อ่าชิโมงชิโมงกบทิเอ็ดมองอลไรเนาะอากาศจะดีพี่น้องอากาศเบ่บบเย็นมะนาวเบาหวานอะ

เขานอนแต่หนอนอนนี่ำตกเนะาะฮยสาจังว่ากัน,นขอ้อมันชอบมาตั้งแ่ลูกลูกลูกลกลูกลูกลูกแต่สาวเลยเด้อแต่สาวเลยลเด้อตงอาปโปเด้อ้งหนา เช้าแล้วนี่นะลูกแมตเตเวตเหี่ขขี่สุดละเอออารมณ์ไหนตีบ้างเหรไหนอะเป็นยังไงมวนวะ จะได้พวนวะปวดขี่ไว้สบายดีตอนเสาร์้วพอแมพี่น้องอื่นเสามากพอกห้องกะเตรียมเดินทางกลับบ้านพี่น้องแต่ว่าก่อนกลับบ้านนี่ไปแวะน้ำตกก่อนกลับอีเน้องว่าอยู่ยู่ปากซ่องมีน้ำตกหลายหลายพี่น้องเลย มาแต่น้ำตกตเห็นเเหนแต่ม้าำตกน้ำตกน้ำตก,ำต,กำตกมันลายน้ำต๊ะเชือมกม้ามือเนี่ยก็เป็นน้ำาตกตาดน้องเชื่อมเด้อพี่นองออ้สวยสวยมากตรงนี้สวย อือๆๆๆป่านี้สิคนนุ่มคาวก้อนอ่าๆ <laughs> <inaudible> ก่อนกับบาะเนาะแต่งตัวไปเส้นเนาะแต่งตัวกับบะครับรหลม่ลอยทากิโลเพื่อซ่อมนี่นะลอยาเออลอยลอยสี่ห้าสิบอยถ้ากันมาดื่มพี่หนาะอันเป็นบรรยากาศตอนเสาร์จะไม่รีนม่รับตอกแต่ยวม้วนเนาะพี่นนองม้วนคักิวบังคืดนี่ เปลี่ยนสุดกันเนาะฮะเปลี่ยนสุดกันนะเออมันก็ปิดแต่ตอนนี้ดีสันสิเปลี่ยนสุดเอาปิสนะสาวคนอาแป๊บนึอีเห็นหุ่นหรอเล่เขินใชอก็มน้ินสุดท้ายเบิ่งสุดเปลี่ยนสุดีเปลี่ยนสะเห็นแต่วสุดท้ายเบื้องล้งหนติอันนี้ก็แง่มน้องอาเด้อก็ว่าสิ เลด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 ยี่วันหนีคนไทยวะเขาสมรสหรือคนลาวคนลาวา่ะเขาหุ่นส so ่วนกันได้บอกหุ่นส่วนกับคนไทยไหนจะคนแมวมีอะไรคนเห็นปะส่วนร้ายเขามีแต่มาเอาเมียลาวเนาะอยู่อยู่ทงไวยกับคนไทยเลยเป็นเจ้าของเขาม้ามียลาวเนาะมาเห็ดธุรกิจ ตีบมั้งครับพวัตไทยแม่ที่น่องสถานตีนี่เข้ามาเนี่มันอันมันหักกับมันหักกับมันหักกับมีอันนี้เขาหักกับคนคุปปี้เนี่ยหรอของไถ่ของถือมา้งสบะแหนกับของไถ่ซะเกิดของนิดนี้แล้ว ก็สหิวข่าแหงเนาะคอยนั่นคันคอยคอยย้ำแซ่บเนาะคอยกินประมาณเก่าโม่งซื้อโม่งหิวเข่าคอยแต่ละเที่ยวกินเขาวที่จะหกมือขนมีกาแฟแห้งคักกินอยู่ได้ฮอดเพลนเห็นไหมสถานที่นี่เขากำลังเห็ดพี่น้องเขากำลังเห็ดแบบเป็นบ่อนแคมปปิ้งเนาะเห็ดให้คนมาเที่ยว ส่วนลายคนไทยเราเข้ามาอันนี้สัมปทานลายบอนเลยสัมปทานเนี่ยเข้ากับโฆษณาโปรโมดนะกัเพราะมันขามมากง่ายนะเราแต่พี่น้องขามมาอุบลมีเวลาแค่สร์อาทิตย์กับมาเที่ยวใดแล้วพี่น้องมันผู้ใดมาแต่ไทยนะขามง่ายท่าสะดวกฮะมาไดไ <c oughs> <c oughs> บูมเนาะเราแต่หูซึกว่าบูมเนาะสองนี่มันมีกิจกรรมลายเนาะ <c oughs> น้ำตกนันนุนเ่นี้ครบนะ บูมกับแมงปังกุลิเย่เด้อว่ากิจกรรมโคตรลายเลยพี่น้องขนาดถ้าอยู่จำปาซักเองเขายังเที่ยวปลาทันั่วอยู่เนาะน้ำตกนี่มีเป็นเท่าไหร่เปียกบาร์บีคิวตอนเช้าบาร์บีคิวเลือแต่เมื่อคืนของของกลางพี่น้องเดี๋ยวน้องอาเอาม่นนี่นะ บมันทำหนึ่งเดี๋ยวจอกัาไปสีนินน้ำจิม้มใช่จอกยางนะม,ม,มีอยู่มันเหลืออยู่ พี่น้องคลิปนี้เขาก็สิเดอเบิดเพียงสำเนาเด้อสำหรับการมาแคมป์ปิ้งของพวก,ขกเขาบึงคืดใน,นการขาดรายแต่ว่าเขาบริสไทยเพื่อนเนาะกินชากินกินเมาบางทืดนี่คากะลีมวนกิน้องพี่ากัสซีโจปลาพี่น้องแต่ว่าก่อนก่อนตอนเมื่อบาตต่างๆน,น,นี่เขาทีพาพี่น้องไปเบิ่งน้ำจุกที่แบบว่าคนไทยมากลายนะคนไทยคนเล่าแบบวนะ่าเขานิยมมากนะผู้ได้มากต้องมากน้ำจุก ตัวนั้นเลย il, เนาะนั่นคือน้ำตกตาดเซี่ยเกื้าพี่น้องแล้วไ่ซื้อผ้าไปบปิ้งปีกายนี่งามไม่ด <C> ีงามแห้งแต่ว่าปีนี้โบโหว่าสียังงามคือเก่าหรือบ่ล่าแล้วสื้อผ้าไปเบิ้งพี่น้องไปหาชายของชายน้ำผาหนังปลาที่มีน้ำตกเสื้อกาตามหนังตาครั้งแรกในชีวิตน้อมาแคมป์ปิ้งเป็นจอร้านของปลามวนแห้งมวนแห้งหรอมวนแบบมวนที่สุดสายสากหรอเห็นเห็นเอาบ่ เอาน้องอาไปให้ตาหน่อยเสือสีเหลืองข <c oughs> องปลามากขงังแหลกก็มวนแห้ง,งคนว่าเห็นจมอยู่คิดหอดแพทคนว่าเสือหนึ่งลาไปทุกคนเจอกันใ่คลิปหน้าเด้อบ๊ายบายอ่านหนังมึงไรบอ